สวัสดีค่ะทุกคนแม่แดงอ่ะใช้ Noodee ไปซื้อไฟเบอร์ให้ป๊าป๊า ไฟเบอร์วีซัสเซสป๊าป๊าท้องอืด ป๊าป๊าลองกินของแม่แดง3ซองปรากฏว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ถ่ายปกติปกติป๊าป๊า Noodee อ่ะจะนั่งถ่ายประมาณ30นาที กว่าจะแบบ กว่าจะแบบถ่ายเสร็จหรือแบบเสร็จลุล่วง <chuckles> เสร็จธุระลุล่วงเงี้ยเนาะแต่ทีเนี้ยพอมากินไฟเบอร์ของแม่แดงไฟเบอร์ของวีซัสเซสเนาะ ก็ไม่ถึง2นาทีก็เสร็จธุระของตัวเองเลย3ซองป๊าป๊าลองมา3ซอง3วันก็คือให้กินก่อนนอนค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือจริงๆมันต้องกินครบโดสอ่ะกล่องหนึ่งมันมี14ซองของแม่แดงอ่ะเหลือ3ซองพอดีแม่แดงไปเที่ยวเชียงใหม่ก็เลยไม่ได้เอาไปด้วยลืมก็เลยเก็บไว้บ้าน ก็เลยให้ ป๊าป๊าลองกินดูปรากฏว่าเขากินแล้ว เขากินถูกอ่ะเขากินแล้วแบบโอเคอ่ะเขาถ่ายอ่ะปกติเขาถ่ายแบบนั่งแบบว่านั่งทำธุระในห้องน้ำอ่ะเป็นครึ่งชั่วโมงก็ไม่ออกไม่เสร็จ พอมากินตัวเนี้ย5นาทีตัวเองค่ะดีจริงๆ ให้ Noodee ไปซื้อให้ข้างในเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นะคะ Noodee ออกมาแล้ว
อีก10 บาท
เท่าไหร่คะ
อีก10 บาท
อ๋อ 10เมื่อกี้คุณแม่ให้ไป ไม่ครบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปเอาให้
ไม่ครบให้ไป 800
มาแล้วโอเคไหนให้แม่ดูสิให้ป๊าป๊าดูสิไหน เดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิถ่ายไม่เห็น นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ ไฟเบอร์ป๊าป๊ากินไฟเบอร์วีซัสเซสแล้วถ่ายออกใช่ไหม
ถ่ายออกภายใน2
ไหนหนูชี้ออกสิ
นาที
<laughs> ภายใน2นาที <laughs> นี่ไงอันนี้สาขานี้ก็จะย้ายสาขานี้อยู่บขส3ขอนแก่นเขาก็จะย้ายไปข้างต้นตาล เนี่ยค่ะ ข้างต้นตาลต้นตาลขอนแก่น โอเคค่ะไปน้องรอแล้วมั้งลูก
น้องไป
ไงย่าก็ติดภารกิจเฝ้าคนนี้ <laughs> ก็เลยให้ Noodee ไปซื้อให้ให้ระดาถือสิ นี่เอาไปให้ปู่ใช่ไหมคะ
แม่หนูขอถือด้วย
ค่ะระดาเอาไปให้ปู่ดูดูดู
หนูขอถือด้วยค่ะ
ค่ะนี่ไง
แม่หนูถือด้วย
อ่ะถือ นี่ไงเดี๋ยวน้องจะร้องไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูไปดูที่บ้านก็ได้ค่ะ
เย้ หนูจะแกะนะ
ค่ะ
หนูขอแกะ
นายกโชว์ให้เพื่อนคุณย่าดูซิหนูไปซื้ออะไร หนูซื้ออะไรให้คุณปู่นี่ไงซื้อไฟเบอร์ วีซัสเซตนี่ไง วีซัสเซตเรามาซื้ออยู่บขสเก่าใช่ไหมบขสที่ขอนแก่นเดี๋ยวมันจะเปิดตึกใหม่อยู่ตรงต้นตาลแล้วเราไม่ต้องมาซื้อไกลแล้ว แล้วเราไปซื้ออยู่ตรงบขส เราไปซื้ออยู่ตรงต้นตาลเลยโอ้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 ย โอ้ไหนโชว์ให้เพื่อนคุณย่าดูสิ โอ้โห หนูจะเอาไปให้ใครคะ ให้ใครคะ ไหนพูดสิให้ใคร เอาไปให้ใคร อ๋อ ไปให้ปู bye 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 เพื่อนคุณย่าหน่อย
แม่
bye bye เพื่อนคุณย่า bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Noodee Noodee ก็เล่นของเล่น Noodee bye bye สวัสดีค่ะ